อ่ะสวัสดีนะครับผม นั่น <laughs> วันนี้มาดูความคืบหน้า อ๋ออันนี้ฝาเนี่ยฝาใครเนี่ย
ฝาไม่ซี่เขาไม่แต่งไง นี่แน่สั่งอะไรมาทิ้งมาขว้างกันอยู่นะ
แม็กซี่
เออให้เราสั่งอะไรเสร็จ แล้วบอกไปแต่ง
เออดี
เออ
เราก็เก็บไว้ก่อน
เออแท็กซี่มีใครเล่า
<laughs> มันมันต้องมีบ้างแหละ <laughs> ก็อันนี้
มันไม่มีอ่ะ มีมันจะกล้าวะ
ฝาสูบเพิ่งมาใช่ไหมเนี่ยมามาเมื่อไหร่เมื่อวาน
ว่า
เห็นช่างบอกขี้เกียจ
วัตถุมันเสร็จตั้งนานแล้วแต่มันไม่เอามาแต่เอามา ตรงไหนก็ไม่รู้มันไม่เอามาให้ล้างไงทำไมงั้นมันก็ล้างเสร็จไปแล้วเนี่ย นี่ก็เอาขยะไอ้ไอ้นี่ไงพวก ดำๆออกไงมันต้องเอาดำๆออกหน่อย
อันนี้เป็นวาล์วโตนะครับ
วาวโตเนี่ยนะเห็นไหม
เนี่ย ไหนอ่ะ
วาวโตด้วยนะ
นี่วาล์วใคร
วาวโตที่ วาวเราไปเทียบก็วาวเราก็ไง
อ่า อันนี้วาล์วของรุ่นไหนนะ โหหนาบึบเลยวาล์ว อันนี้ รู้สึกว่าวาล์วเสียจะโตกว่าเดิมนะครับแต่ว่าวาล์วไอดี เท่าเดิมนะครับ วันนี้วันนี้จะได้ยินเสียงไหมเนี่ย ฮะ
น่าจะได้
<laughs> อย่าพูดอย่างนั้นเลยเราบอกต้องได้ยินวันนี้
มันมันมันไม่มีอะไรแล้วเรือ
เหรอ
น็อตไอ้หม้อน้ำก็ทำมาแล้วไงหม้อน้ำเห็นยัง
ยังไม่เห็นเลย
เห็นหม้อน้ำยัง
แหมแหมมีมีรอยเชื่อมเลยเนี่ย
โน่น
ร้องบา
เขาอย่างนี้เอง
อือหือทางนะ
โน่น หม้อน้ำ
ไหนดูมาน้ำไม่ช่างต่อ แหมไปบอกช่างโน้ตแอบมานอน นี่มันมาไม่เห็นก็ตัวเนี่ยกูเห็นมึงนอนอยู่คนเดียวเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ถามเนี่ยรอรออยู่เนี่ยรอประกอบอยู่เนี่ย
เออ อันนี้โมน้ำใหม่ มือสองเทียงกงนะครับ นี่ เออดูดีของเราอยู่ว่ะ
อืม เหมือนเหมือนซื้อมาใหม่
เดี๋ยวไปดูดิดูน้ำเก่าดิ
นี่คอ คอยกมือเนี่ย
เมื่อคืน เอ่อพอดีเมื่อคืนนะครับส่งให้ช่างต่อมานอนเฝ้านะครับกลัวอะไรหายก็มานอนนี่นะครับเต็นท์ยังไม่ได้เก็บนะครับ ก็เดี๋ยว <coughs> อันนี้นี่หม้อน้ำเก่านะครับ ดูที่ว่าสมควรจะเปลี่ยนหรือเปล่านี่ดูดิโอ้โห หายแล้วตัดลูกกี่หลอดเลย มีร้อยหลอดได้เหลือสักแปดสิบหลอดได้ไหมเนี่ย เอาเปิดดูลูกสูบไปดิ โอ้โห นี่ ควักหลุมด้วยนะครับ จากหลุมเดิมเท่าไหร่วะ
ไม่รู้
ควักเป็นเจ็ดสิบนะครับ หลุมนะครับ ก็ตอนนี้ก็เหลือปิดแค่ฝาสูบนะครับ ตอนนี้เมื่อกี้โทรไปหาช่างแล้วพอดีช่างเพิ่งตื่นนะครับ ก็กำลังมานะครับ ตอนนี้เที่ยงแล้วมั้งเนี่ย
จะสี่โมงแล้ว
<laughs> ทางไงช่าง จะสี่โมงแล้ว จะได้ยินเสียงไหมเนี่ย
รอมาเขาประกอบเลยก็ให้ประกอบในก่อน
ก็พอดีงานที่อู่ก็ยังมาอยู่เรื่อยๆนะครับ ก็เดี๋ยวอันนี้ก็แยกตัวมาก่อน วันนี้งานน้อยมีแค่สี่เครื่อง ให้ช่างต่องคนเดียวพอ อันนี้ก็เหลือแค่ใส่ช่วงหน้านะครับ คือ พวกใบพัดพวกอ่า อะไรนะปั๊มน้ำนะครับ อันนี้ติดปั๊มสามนิ้วนะครับ ปั๊มน้ำนะครับ กลัวไม่แรงนะครับ ก็คาดว่านะครับ คาดว่า วันนี้อ่าน่าจะได้ยินเสียงนะครับ <laughs> เสียงบ่นหรือเสียงรถ <laughs> ฮะช่าง โอ้ อันนี้ปั๊มก็โม้ใหม่แล้วนะครับ อันนี้คือใส่สปริงกาวนาเพิ่มนะครับ แล้วก็ เปลี่ยน roller ปั๊มไปสี่ตัวนะครับ แล้วก็ลูกปืนท้ายตัวหนึ่งนะครับ อ่าช่างเขาบอกว่ามันไม่ค่อยดีก็เลยเปลี่ยนไปเลย โอ้โหเฮ้ย ล้อไม่แตะดินสักเนี่ย แข็งขนาดเนี้ย อ่ะโอเคนะครับ ก็ เดี๋ยวรอช่างอีกแป๊บหนึ่งนะครับ ถึงไหนแล้วช่างอ่ะ โผล่ไปยังน่ะ ลูกสูบมันเลย เลยประมาณ นิดนึงนะครับ อันนี้คือสูตรนะครับ สูตรเยื้อง อันนี้มันจะเคาะวาล์วหน่อยครับแป๊ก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 อย่างนี้นะครับเนี่ย เป็น step นะครับ ตรงนี้นะครับ อ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตอีกแป๊บนึงนะครับผม
แปะกูยังไม่นี่เสร็จเลยเนี่ยดูดู
ขายรถเนี่ย
ฮะ
หน่อยนี่มึง
ตายช่างกันเลยเนี่ยได้รู้ได้ช่างคนนี้นะเนี่ย
เดี๋ยวมึง
ทำไรช่าง
อย่าใจเย็นอย่าโอ้โห
โอ้โห
ชื่อเสียงเรียงนามยิ่งดังอยู่
เออเย็นจัดเลยช่างเนี่ย
อะไรอะไรนะเขาบอกอะไรนะอู่เขาอ่ะ
ฮะ อ่า
อู่เขาชื่อว่าอู่อะไรนะเดี๋ยว งานการช่าง
อ่า นานไม่พอตั้งโคตรนาน
งานการช่าง อู่เขาอ่ะ
อ่ะอันนี้แย้งพอร์ตหน่อยนะครับ แย้งหน่อยจริงๆนะ เห็นรถลอยลอยเฉย
งานการช่างเลยอู่ช่าง ทำอะไรกินดีนะ
เอาละมั้ง อย่างนั้นแหละ
บ้าแล้ว
เออ เดี๋ยวจะไปแล้วนะช่างวันนี้
อยู่มาตั้งสองปีแล้วกลัวอะไรอ่ะ
โอ้ โห อยู่สักปีไปแล้วไหม
มันไม่เอาดู
อ่านะครับเดี๋ยวจะเก็บ รอยพอกหน่อยนะครับอันนี้เขาบอกว่าพอกร้องบ่านะครับ อ่าอันนี้บ่าวาล์วมันใหญ่นะครับ อ่ะโอเคครับเดี๋ยว ขออนุญาตอีกแป๊บหนึ่งครับผม
นี่ไง
นี่ไงช่าง <laughs> อีกแล้ว
โอเค
งานเข้านะครับนี่ สปริงหักไงเมื่อกี้
ครับสวัสดีครับ
โอ้สปริงหักนี่สั่งมาใหม่นะครับนี่ สั่งจากเชียงกง นครสวรรค์
หลังวัด
หมดจริงๆ
เด็กกินน้ำโค้กกันหมด
บอกเลยหมดจริงๆนะครับรุ่นนี้นะครับ
ครับ หมด
หมดยันโอ้โห ยันเกือกม้า <laughs> โอ้โห
หมดจริงครับหมดหมดแท้เลยครับ
อืม อ่ะเดี๋ยวจะใส่วาล์วนะครับ ก็เดี๋ยว พรุ่งนี้น่าจะได้ยินแล้วมั้งเนี่ยเสียงนะ
ครับผมพรุ่งนี้น่าจะได้ยินครับเพราะว่าหมด
อืมอย่าพูดว่าน่าดิมันต้องได้ยินแล้วเนี่ย
ครับหมด
ไม่มีอะไรแล้วมั้งนะ
หมดหมดทั้งคันแล้วครับ
หม้อน้ำแล้วก็ใหม่อะไรก็ เออ
ลองลองดีดข่าวๆได้ช่างสรุปแล้วหมดเท่าไหร่ในเครื่องเนี่ย ตีเลขกลมๆเลย
ตอนนี้สิบสวยๆครับตอนนี้
ประมาณแสนหนึ่ง
ประมาณแสนนึงครับ
ถือว่าแพงไหมระดับเนี้ยเปลี่ยนระดับเนี้ย
ถือว่าค่อนข้างที่จะราคาสูงอยู่
อ๋อ
แต่ก็ทุกชิ้นเลยเหมือนกันนะ
มีอ่างเดียวไม่ได้เปลี่ยนจริงๆก็ว่าเลยใช่ไหม
อ่างกับเสื้อสูบครับ เปลี่ยนอ่างกับเสื้อสูบก็ยกเครื่องใหม่แน่นอนครับ
<laughs> เออแต่แต่บางคนเขาซ่อมก็ แสนกว่าก็มีเนาะแต่ไม่ได้เปลี่ยนระดับเรานะ
แสนกว่า ใช่
<laughs> แล้วก็ต้องว่ากันไปนะครับ
ว่ากันไป
อันนี้
อันนี้เปลี่ยนกันเปลี่ยนจริงๆครับ
อืม
ขนาดวาล์วยังเปลี่ยนอะ
อ่า
เกือกม้าก็หมด
หมดเลยพังหมดนี่นะครับนี่ของเก่า เดี๋ยวให้ดูนะครับโอ้ย นี่ขนาดรถมันเลยใช้งานแล้วเนี่ย
ขับมาดีๆครับไม่เป็นอะไรแท้
เออนี่ดูนี่สปริงหักเลยนะครับเนี่ย โอ้โห ไอ้นี่ขาดเลยนะครับเนี่ยอะไรเนี่ยนะครับ นี่
ตอกลงไปที่
เล็บมาบางตัวก็แตกนั่นเห็นอยู่เลย โอ้โหนี่นี่นี่พอดีเลยเนี่ยนี่ โอ้โหสุดยอด เอาโอเคนะครับเดี๋ยวขออนุญาตประกอบแป๊บนึงครับผม อ่านะครับวันนี้โอ้โหถ้าไม่ได้ช่างโน้ตได้แย่เลยเนี่ย โอ้โห ตอนนี้ก็ปิดฝาสูบเรียบร้อยนะครับนี่แล้วก็ เทอร์โบนะครับใส่เรียบร้อยนะครับ เอาช่างอีกสามตัวไปไหนอ่ะ เอาบอกให้จัดสูบหนึ่งต่อตัวไม่เหรอเทอร์โบเนี่ย รอสี่ลูกเลย เดี๋ยวไม่แรงนะครับ ก็ อันนี้สั่งมานะครับจุดนี้หมื่น หมื่นเก้าพันห้านะครับจุดนี้จำราคาได้เลยนะครับก็จะมีครบมาให้แบบนี้เลยนะครับนี่นะครับ พวกสงพวกสายอะไรพวกนี้นะครับเนี่ย แป้นนี้ด้วยนะครับ ก็รู้สึกว่า รู้สึกว่าจะได้ยินเสียงไหมในทางของเนี่ย <laughs> อ่า อ้าวเฮ้ยทำอะไรช่างโน้ต ตายไม่ถึง ฮะโอเคนะครับเดี๋ยวขออนุญาตประกอบอีกแป๊บนึงนะครับผม อ่านะครับตอนนี้ก็ เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับเครื่องนะครับ ก็อันนี้ผมไปทดลองนะครับไปดันมาแล้วนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับ กำลังกำลังก็ดีเหมือนเดิมนะครับ นี่นะภายใน อันนี้ อ่าเป็น ชื่อร้านนะครับร้านอ่าที่ทำเทอร์โบเนี่ยนะครับ อันนี้เขามาเป็นชุดเลยนะครับ มาเป็นทงเป็นท่อชุดครบเลยหมื่นเก้าพันห้านะครับตัวนี้นะครับ อันนี้เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนไดชาร์จมาใหม่ด้วยนะครับ รู้สึกว่า ไดชาร์จเดิมมันจะไม่ชาร์จไม่เข้านะครับอันนี้เลยให้เขาเปลี่ยนมาให้ใหม่เลยนะครับ นี่ อ่านี่ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยว อันนี้ก็เหลือเหลือรอนะครับอันนี้ยังยังอัดมากไม่ได้นะครับเพราะว่าเครื่องมันเพิ่งทำมาใหม่นะครับ ก็เดี๋ยว ใช้ไปสักพักหนึ่งนะครับ อ่าเห็นช่างเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะตั้งวาล์วให้ใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับเพราะว่าให้ใช้ไปสักพักหนึ่งเดี๋ยวให้วาล์วมันเข้าที่ปุ๊บนะครับ อ่าวาล์วระยะมันจะเพี้ยนอันนี้ก็จะต้องตั้งใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ อ่ะก็โอเคนะครับก็ ถ้าเกิดใครสนใจนะครับอยากจะทำเครื่องนะครับอยากจะได้ step ไหนก็ทักมาเบอร์นี้นะครับศูนย์ แปด เจ็ด สาม หนึ่ง สอง เจ็ด เก้า แปด เก้านะครับอ่าแล้วก็สำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ